มาเริ่มเลยนี่นะ ยังไม่แกะกล่องนะ ดู ซีลมาเรียบร้อยนะอยากรู้เหมือนกันว่าของแท้เนี่ย มือหนึ่งที่เขาบอกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ8,000 กว่า iPhone 11 เป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไม่ได้นะครับ จะช่วยโฆษณาให้ด้วยนะ แต่ถ้าไม่ใช่ทุกคนก็คิดเอาเองแล้วกันร้านใหญ่ขายไป 4,000 กว่าเครื่องนะครับ แกะมาปุ๊บ เจออะไรเนี่ย นะครับ ที่เช็ด อะไรไม่รู้ มาดูข้างใน ลุ้นเลย โอ้โห พระเจ้า พระเจ้า คือเห็นตรงเนี้ยก็บอกเลยว่าอะไร ฟอนต์นี้มองเห็นทะลุจากถุงนี่แม่งเอ้ย โอ้โห นี่มันพิมพ์ใหม่ชัดๆ นะเห็นเราขึ้นเลยแถมฟรีให้กูด้วย เสร็จเลยเสียตังค์8,000 กว่าบาท โอ้โห เป็นไงครับทุกคน นะครับ นี่อะไรเคส อะแดปเตอร์ โอ้โห ดูฟอนต์ดิ แม่งเห็นแล้วขึ้น หลอกลวงผู้บริโภคนะครับ คลิปนี้นะผมจะบอกเลยว่านะทุกคนต้องตาสว่างได้แล้วนะ เครื่องพวกนี้จริงๆแล้วนะ เครื่อง refurb พวกนี้ต้นทุนประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะผมนะ แล้วนะพวกจะไม่ นะครับอ่อนข้อต่อพวกหลอกลวงประชาชนหรือว่าคนไทยในบ้านเรานะ ถ้าคนไหนดีผมบอกว่าดี ถ้าไม่ดีนะครับ เตือนกันแบบชัดๆ นี่ดูกล่องดีดูสี พระเจ้าสี ดูการตัดกระดาษ ขึ้นมาเห็นแล้วขึ้นเลยไหมแม่ง โอ้โห ดูแต่ละอย่าง นะครับ ดูฟอนต์ เห็นแล้วเครียด นี่สาย มา สักหน่อยดิ ขอดูตัวเครื่องหน่อยดิ อ่ะ ดีนั่งชาร์จแบตมาให้ เครื่องใหม่ยังไง มีรอย เห็นไหม เครื่องใหม่ ดู ฝาหลัง อะไร ยังไง ทำให้มันเนียนหน่อยไม่ได้เหรอ ดู มีร่องเลยไปเริ่มเทิม นี่ข้างล่างชิด ข้างบนห่างเห็นไหม นะครับ นี่คือภายนอกนะ โห body นี่ก๊อปปี้จ๋าเลย body นี่ก๊อปปี้นะ แต่บอกข้างในคงแท้แหละนะผม โอ้โห ดูขอบ นี่อะไรตำหนิอะไร จุดอะไร นี่จุดอะไร มันคืออะไร what the fuck นะครับ ดูขอบไปเริ่มเทิมดิเห็นไหมดูขอบดิ แล้วสีจอนี่ขุ่นไม่อยากจะพูดเลยมาแกะแม่งเลย ทุกคนครับ ก่อนแกะนะครับ แบตเตอรี่บอก 100% ใช่ไหมนี่ยังไม่ได้แกะนะ แต่ดูใน 3U2 แบตเตอรี่ 69% นะครับ แล้วข้างนอกอ่ะแม่งมั่วขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในว่าแม่งมั่วแค่ไหนมา ตอนนี้แกะเรียบร้อยนะครับผมนะ ไม่อยากจะบ่นเลยนะ รู้ตั้งแต่ข้างนอกแล้วแหละว่าข้างในจะเละเทะแค่ไหน เปิดมาปุ๊บนะ มาดู detail เบื้องต้นก่อนเลยนะครับหนึ่งก็คือที่จอมันไม่แจ้งเพราะเขาย้ายซีจอเทียบนะครับ จอก๊อปนะครับผมนะ เกรดไม่ดีด้วยนะ ตัวนี้เกรดต่ำนะ พอย้ายซีมาปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่แจ้งนะครับผม เทคโนโลยีใหม่ๆบางทีนะครับลูกค้าจะไม่สามารถรู้นะครับ ต้องดูจากภายนอกว่างานเป็นยังไงบ้าง 2 คือนะครับตัวบอร์ดเนี่ยซ่อมมาแน่นอนนะครับผมอะไหล่หลายๆชิ้นเปลี่ยนมาแน่นอน รวมถึง body ก็โดนเปลี่ยนมาเพราะว่างานไม่ดีนะครับผมมาดูเลยว่าบอร์ดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่ผมให้ดูชัดๆนะครับ เนี่ยขอบคุณร้าน J Repair ด้วยนะครับผมหาดใหญ่ตอนนี้ผมอยู่หาดใหญ่นะแต่ว่าร้อนใจอยากจะแกะทุกคนเพื่อเตือนทุกคนนะผมนะนี่มาดูเลยว่านะครับตรงนี้นะครับไม่มี IC อยู่แล้วนะนี่ขนาดแกะของใหม่นะเขาบอกว่าขายของใหม่นะเครื่องแท้แม่ง ยกแนนมาแล้วชัดๆนะผมนะเพราะฉะนั้นบอร์ดตัวนี้ไม่ต้องแกะลึกเลยนะผมรับรองว่าซ่อมมายับแน่นอนนะผมมาดูเลยว่าทำไมผมถึงหัวร้อนขนาดนี้นะครับ หลอกลวงคนไทยนะผมนะคนที่อกรักไม่พอนะผมมาดูเขียนว่านะครับเดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ให้นะว่าร้านไหนนะเพราะว่าจะไม่โจมตีนะแต่ว่าเครื่องแท้มือหนึ่งดูมาดูตรงนี้ขายไป 4,186 เครื่องพระเจ้า บวกเสียตังค์ไป 8,000 กว่าบาทเพื่อความรู้ให้กับทุกคนทุกคนคิดเอาเองว่าเขาทำอย่างเงี้ยถูกหรือผิดช่วยคอมเมนต์หน่อยชอบไหมกระหน่ำแม่งเลยชอบกดใจกดติดตามไป